เกมนี้ฉันอยากเล่นมานานแล้ว ลดราคา จบลงวันที่6แต่ฉันไม่มีตังค์ถึงมันลดราคา <laughs> ก็ไม่มีตังค์ มีภาษาไทย สำหรับคนที่ไม่ได้เก่งอังกฤษอย่างฉัน ถือว่าเป็นช้อยที่ น่าสนใจจริงๆมีตังค์
ไม่มีตังอะไร
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังอะไร จะเอาอะไรล่ะ
ใช่เหรอ
ก็เห็นบ่นเมื่อกี้ก็เอาให้แล้วไง
เอาให้อะไร เอาอะไรให้
ไม่ได้ดูตรง จดหมายเหรอคะ
อะไร ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็จะลืมกดรับละกัน
อะไรอ่ะ
ไอ้ไรน่ะ
เฮ้ย
ไอ้ไรน่ะ มันคือไอ้ไร
เกย์โคตรเกย์อ่ะเกย์เลย ถ้าคุณปฏิเสธมันจะเป็นไง
ไม่เก๋ มันก็คืนตังค์แค่นั้นแหละ มันก็จะคืน
เกย์
คนรับไปหมดอะไรเอาไปเลยไป
ยา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ เราจะมาเล่นเกมนี้ก็ดีกว่าเป็นเกมที่ผมชอบมากเพราะว่าผมดูป่าน็อตรู้จักป่าน็อตไหมแล้วผมชอบเกมนี้มากก็เลยอยากได้นะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ในบัญชี แล้วก็มีคนซื้อให้แบบ oh my god ก็ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ผมเล่นเกมได้นะครับ <laughs> ในการ ส่งเกมมา ก็ ไปเล่นกันดีกว่านะครับอ๋อเกมนี้มันมีภาษาไทยด้วย ก็ไม่ตอนต้นคลิปก็บอกไปแล้วนะ ทุกคนก็จะได้เห็นต้นคลิปกัน มา เกมใหม่ใช่ไหม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นแล้ว ท่านคือนักปรุงยามือใหม่ ที่ท่องโลกเพื่อค้นหาลิขิตของตน หลังจากเดินทางมาอย่างยาวนาน ท่านก็ได้พบสถานที่ที่สำหรับประกอบอาชีพในที่สุด บ้านร้าง ท่านพบบ้านร้างหลังเก่า หนึ่งที่ ขอบของเมือง อ๋อ พบบ้านร้างหลังเก่า หนึ่ง ที่ขอบของเมือง ทำไมมันอ่านยากจังวะท่านพบบ้านร้างเก่าหลังหนึ่งที่ขอบของเมือง ดูจากอุปกรณ์ปรุงยาและสวนแล้ว เจ้าของเก่าคงเคยฝึกปรุงยาเป็นแน่ รู้สึกว่าที่นี่จะเคยมีพ่อมดอาศัยอยู่ แต่ฝุ่นที่จับหนาและสภาพของบ้านที่ชวนให้คิดว่ามันถูกทิ้งร้างมาแล้วเป็นเวลานาน ท่านตัดสินใจเปลี่ยนบ้านหลังนี้เป็นร้านขายยา นะร้านขายน้ำยาหลังจากทำความสะอาดและเตรียมการอยู่หลายวันร้านก็ พร้อมต้อนรับลูกค้ารายแรกแล้ว ได้เวลาฟื้นทักษะการปรุงยาของท่านและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองใหม่ การเพิ่มส่วนผสมลงไปในหม้อต้มลิ้นพันน้ำยานั้นปรุงขึ้นจากส่วนผสมต่างๆนำเทอราเรีย2ชิ้นและบัวทารา2ชิ้นจากช่องเก็บของใส่ลงไปในหม้อต้มในการเคลื่อนย้ายส่วนผสมให้คลิกเมาส์ค้างเอาไว้แล้วลากส่วนผสมไปยังหม้อต้มแล้วปล่อยปุ่ม ลองดูแผนที่ปรุงยาบนกำแพงห้องปฏิบัติการสิ มันจะแสดงเส้นทางที่ส่วนผสมสร้างขึ้นหลังจากใส่ลงไปในหม้อต้มแล้ว อ้อเนี่ย พอเอาเมาส์วางค้างไว้เราก็จะเห็นเส้นทางในการเดินทางของตัวยานะ นำเทอเรีย2แล้วบัวทารา2ใส่ลงไปสินะ ทำไมอ่ะ ถ้าเราจะเดินไปนี่ก่อน แล้วคนก่อนได้ปะไม่ได้หรอ ใส่ก่อนก็ได้ จากนั้นก็ค่อยๆคน หลังจากเพิ่มส่วนผสมแล้วท่านสามารถคนน้ำยาได้การคนน้ำยาจะทำให้ไอคอนน้ำยาก้าวหน้าไปตามเส้นทางที่ผสมส่วนผสมกำหนดไว้ ใช้ช้อนเพื่อคนคลิกเมาส์ค้างแล้วขยับช้อนไปมาโอเคการคนให้เข้ากันจะทำให้ไอคอนน้ำยาได้ประสบ ได้แต้มค่าประสบการณ์ก็คือไอเนี้ยรูปหนังสือพวกนี้นะ อุ้ยอะไร เอ๊ะได้อะไร ตอนนี้ไอคอนน้ำยาไปแตะเข้ากับสรรพคุณที่ไม่รู้จักแล้วเพื่อหาว่าสรรพคุณนั้นคืออะไรท่านจะต้อง เพิ่มมันลงในน้ำเพิ่มมันลงในน้ำยาที่ปรุงอยู่ในการเพิ่มสรรพคุณให้น้ำยาท่านต้องต้มน้ำในหม้อให้เดือดใช้หีบลมในการเป่าถ่านไฟ และเพิ่มความร้อนให้หม้อต้มจนอุณหภูมิที่ต้องการถือมือจับของหีบลมแล้วเป่าลมใส่ถ่านเรื่อยๆจนเกิดการปะทุเดือดขึ้นของหม้อต้ม ว้าว ยาฟื้นพลังชนิดอ่อน สมบูรณ์แบบ ท่านเพิ่มสรรพคุณใหม่ให้น้ำยาแล้ว นั่นคือ ยาฟื้นพลังในการปรุงยาให้เสร็จสิ้น กดเสร็จสิ้นการปรุง เรียบร้อย อะไรอะกดส่วนผสม โคกและสากคือเพื่อนซีของนักปรุงยา ท่านสามารถใช้โคกและสากในการบดส่วนผสมได้ทุกอย่าง นำเทอราเรียใส่โคกบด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  แล้วโยนลงไปในหม้อ มันก็จะยาวขึ้นเหรอ บัวทาราใส่ละเอียด บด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  ก็บัวทาราลงในหม้อต้ม คนน้ำยาโดยใช้ช้อน ว้าว เพลงพอมากเลยอะเป็นแบบธีม medieval ต้มน้ำยาให้ร้อนโดยใช้ที่หยิบลม เรียบร้อย การบันทึกสูตรน้ำยา ให้แตะที่ไหนนะ หากท่านพอใจกับน้ำยาให้บันทึกลงมาในสูตร แล้วท่านจะสามารถปรุงยาชนิดนั้นได้ในอนาคตแค่คลิกที่ปุ่มเดียว กดบันทึกสูตรตรงเนี้ยนะ แบบนี้ดีมาก เอาล่ะ ปรุงน้ำยาให้เสร็จได้เลย เรียบร้อย ท่านเป็นเจ้าของร้านน้ำยาและงานของท่านไม่ได้มีเพียงปรุงยาเท่านั้น แต่ยังสามารถ แต่ยังต้องขายให้มันกับลูกค้า ต้องขายมันให้กับลูกค้า มีลูกค้ามาถึงแล้วไปที่หน้าร้านเลย ในการเคลื่อนที่ไปตามห้องต่างๆ ให้ใช้ปุ่มนำทาง WASD หรือใช้ลูกศร คลิกปุ่มเดินทางซ้ายมือหรือปุ่ม A อันนี้นะ ปุ่ม A โอ้ ใช้คีย์บอร์ดได้ด้วย ทุกๆวันจะมีผู้คนจากทั่วทั้งเมือง และกระทั่งคนจากต่างเมืองด้วย แวะมาซื้อหาน้ำยาวิเศษชนิดต่างๆ งานของท่านคือการปรุงน้ำยาในห้องปฏิบัติการ แล้วขายให้กับลูกค้า น้ำยาหลายชนิดที่ปรุงขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เฉพาะอย่าง แต่ก็ยังเป็นการดีหากจะมีน้ำยายอดนิยมติดร้านไว้บ้าง หากลูกค้าชอบน้ำยานั้น พวกเขาจะแสดงท่าทางออกมาอย่างชัดเจนว่าชอบ ก็คือถ้ามันไม่ชอบจะหน้าบึ้ง ถ้าชอบก็จะว้าวอะไรอย่างนี้ สวัสดีครับเจ๊ สามีข้าล้มป่วยมาสักพักแล้ว เอาใหม่ อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไร สามีข้าล้มป่วยมาสักพักแล้ว และยิ่งอาการหนักขึ้นอีก ตอนนี้เขาลุกขึ้นนั่งก็ยังทำไม่ได้เลย เขามีไข้และเหงื่อออกมาก ท่านมียาดีอะไรมารักษาสามีที่น่าสงสารของข้าบ้างไหม เอาไปน้ำยาฮิวใช่ปะมันชื่ออะไร น้ำยาฟื้นพลังชิ้นอ่อน รับไปนะครับ แล้วต่อรองได้นี่ ขายเลยเหรอ โอเค คนที่สอง ข้ากำลังเดินไปตามถนนครุ่นคิดเรื่องของตัวเองอยู่ แล้วกระถางต้นไม้จากไหนไม่ทราบ ก็หล่นใส่หัวของข้าพอดี ดีนะ ไอ้ข้ามันกะโหลกหนา ไม่งั้นไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้หัวข้ามันปูดเหลือเกิน ต้องการหาอะไรมาทาข้าถึงจะหายดี เอาไป น้ำยาฟื้นพลัง ต่อรองราคา ไปเลย พยายามต่อรองให้ได้ราคาให้ดีขึ้น อ๋อ เราต้องมาคลิก โอ้ ได้เลยเหรอ ถ้าจะซื้อน้ำยานี้แต่คงไม่มีจ่ายมากนะ เรียบร้อย ท่านคงเตรียมน้ำยาพร้อมให้สำหรับลูกค้าทุกรายไม่ได้ อย่าห่วงเลย ท่านสามารถกลับไปยัง ที่ห้องปฏิบัติการและสร้างน้ำยาให้พวกเขาได้ เสมอ ไม่มีการจำกัดเวลาเพื่อให้ท่านใส่ใจกับสูตรยาได้เป็นอย่างดี ว้าว ดีดีดี คล้ายๆเกมป้าป้าลุยอ่ะ เคยเล่นป่ะที่มันเป็นเกมแฟลตที่แบบขายอาหารอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็จำกัดเวลาแล้วเล่นยาก อันนี้ก็แบบ ชิลๆนะ แล้วแค่ต้มยาตามของเรา กดดี เอ๊ะ แล้วไง ไปที่สวน เราดึงออกมาได้เลยเหรอ ได้รากไม้เทอราเรีย ตอนนี้ดอกกระดึงไฟ มีแค่นี้เหรอ ที่ห้องปฏิบัติการ ลูกค้าต้องการยาพิษ ลูกค้าต้องการยาพิษเหรอ สวัสดี พวกหนูมันมาบุกกระท่อมข้าน่ะ เป็นทางที่ข้าเลี้ยงแมวเอาไว้ เจ้าแมวนั้นก็เอาแต่อยู่บนตู้ นั่งดูพวกหนูทำอะไรตามอำเภอใจ ข้าเลยอยากได้ยาเบื่อหนูสักขวด คงง่ายกว่าที่จะวางยาเบื่อหนู พวกนั้นทันทีจะรอให้แมวโง่ไล่จับ ก็คือแมวขี้เกียจนอนแอ้งแมงนะ เราก็ต้องทำน้ำยา ปรุงน้ำยาสำหรับวางยาพิษ ลองสร้างน้ำยาด้วยตัวท่านเอง อย่าลืมใช้อุปกรณ์ปรุงยาทั้งหมดที่ใช้ได้ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว ท่านสามารถลองใหม่ได้เสมอ โดยการกดปุ่มด้านล่างนี้ ว้าว ดีจัง เราจะไปหายาพิษใช่ไหม เราควรจะไปซ้าย เพราะกระดึงไฟมันไปซ้าย แซงป้าย เอ้ย ไปไหน ไปไหน <laughs> ไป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  ไม่เห็นวี่แววอะไรเลย อันนี้ไปไหนข้างล่าง บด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  ไป ไม่มีอะไร อ๋อ เจอแล้ว เรียบร้อย เป่า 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 เรียบร้อย บันทึกสูตร เราบันทึกสูตรได้ทั้งหมด12 หน้านะ จากตอนนี้อะนะ เหมือนถ้าจะไม่ผิดอะมันสามารถซื้อกระดาษเพิ่มได้จากพ่อค้านะ เดี๋ยวจะมีพ่อค้า มาขายของเรา จากนั้นเราก็ไปขายน้ำยาได้เลย จึง ต่อรองสิ บาทเดียวพอ สงสาร <laughs> แมวขี้เกียจเกิน เมื่อลูกค้าคนสุดท้ายออกจากร้านไปแล้ว ท่านก็สามารถพักผ่อนได้ในห้องนอน มันอยู่ด้านบนของห้องปฏิบัติการ ไปที่ห้องนอนเพื่อจบวันนั้น โอเค ในการจบวันให้คลิกที่เตียงนอน แล้วยืนยันว่าท่านต้องการจบวัน แน่ใจหรือว่าท่านต้องการจะนอนหลับ ใช่ เรียบร้อยนะครับ ก็ อันนี้ก็ยังคลิปมันยังไม่จบนะ อันนี้ก็เป็นการเรียกว่าอะไรนะ สอนเล่นระดับหนึ่งเนี่ย จบบทสอนเล่น สอนเล่นมาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษอะลืม ว่าปกติมันเรียกว่าอะไรนะ ท่านสามารถได้ฟื้นความรู้ด้านปรุงยา โอเค ไปฝึกงานจริงกันดีกว่า ไหน ลูกค้า สวัสดีครับ มา2คนด้วย ข้าคิดว่าข้าคงกินอะไรผิดสำแดง เวลานี้ข้าปวดท้องเหลือทน แล้วยังท้องอืดอีกด้วย ข้าจะตายหรือไม่ มีทางไหนที่พอจะช่วยชีวิตข้าได้บ้างนะ <laughs> อะไรไปไหนบ้างเนี่ย อันนี้ไปนี่ไปนี่ไปนี่ เราควรจะไปเอายาฮิลไหม ให้เขาฟื้นพลังวังชากลับคืนมา บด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  โยนลงไป อยากให้ได้3เลยอะ ระดับ3น่าจะขายได้แพง อันนี้มันก็จะได้แค่2ป่ะ แล้วทำไมมันขึ้นว่าใส่น้ำเลยยังไม่ทันใส่น้ำเลย ได้แค่1มีอะไรที่มันลงไปข้างล่างปะ เอออันนี้ได้อยู่ลดไป คน เทน้ำ ดูป่าน็อตมาแล้วเราก็จะรู้ น้ำมันจะช่วยทำให้น้ำยาเจือจางแล้วก็กลับเข้าสู่ศูนย์กลางนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรา ทำมันเลยอ่ะเราสามารถเทน้ำได้ เรียบร้อยได้ระดับ3ครับ บันทึกสูตรใช่ปะ โอเค ลืมเป่านะ ก็เสียของฟรีๆไป เป่า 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 นี่มันต้องอย่างนี้ดิ เอาไปไอ้หนุ่ม ต่อรองราคาหน่อย ขายแพงๆเลย เฮ้ย เอามันไม่ต้องไปสุดขอบด้วยเหรอ โอเค เพราะว่าถ้ามันอัปเดตใหม่แน่เลย เพราะว่าจากที่เคยดูของป่าน็อตอะคือเขาต้องกด ให้ไปถึงขอบสีเขียว เราถึงจะจบการขายได้ แต่ว่าอันนี้คือแบบพอสูงสุดปุ๊บ แล้วก็ขายได้เลย เยี่ยม สวัสดียามบ่าย อ๋อ มา ไม่ใช่ ไม่ได้มาด้วยกันเหรอ สวัสดียามบ่าย เมื่อวานนี้ที่งานเลี้ยงของเพื่อนข้า ข้าดันกินซุปร้อนๆ จนลิ้นพองไปหมด ตอนนี้ข้าลิ้มรสอะไรไม่ได้เลย ข้าเป็นคนหมักสุรา ข้าต้องการคอยตรวจสอบคุณภาพการผลิตของตัวเอง ลิ้นข้าใช้ไม่ได้เสียแล้ว ท่านมีน้ำยาอะไรรักษาลิ้นข้าไหม ก็น้ำยาเดิมนะสิ ปรุง ว้าว คลิกเดียวก็ขายได้ ต่อราคา องุ่นเถาวัลย์ดอกไม้ใบไม้อะไรก็ไม่รู้ เรียบร้อย เอาไป-1 ดาวด้วยเหรอ เราควรจะเก็บดาวไว้ปะ เฮ้ย มันเสียดาวอ่ะ แย่จัง สวัสดีครับเพิ่ง ออกไปตกปลาที่ทะเลสาบในป่ามา ข้าเหวี่ยงเบ็ดออกไป แล้วปลาก็งับเหยื่อทันที ข้าสาวรอกขึ้นมาแล้วพยายามดึงมันขึ้นมาออกจากเบ็ด แต่เจ้าปลานั่นฟันมันคมชะมัดเลย มันกัดมือข้าแล้วสะบัดตัวลงไปในน้ำ มือข้าโดนมันกินไปเสียแล้ว คือต้องการยาอะไร อันนี้อีกเหรอ ทำไมทุกคนต้องการยาเนี้ย เอาไป ว้าว ใช้เยอะเนี่ย ไปต่อ ต่อแล้วเสียดาว ไง ท่านเป็นนักปรุงยาหน้าใหม่ละสิ ข้าเป็นนักสมุนไพรประจำท้องถิ่น ข้าเก็บรวบรวมพืชพันธุ์และนำมาขาย อยากเห็นของที่ข้าขายไหมล่ะ ข้าว่าน่าจะมีของที่ท่านสนใจอยู่นะ ท่านขายอะไรอย่างอื่นอีกไหมนอกจากสมุนไพร ข้าขายเฉพาะสิ่งที่ข้ารู้จักดี พวกดอกไม้สมุนไพรและลูกหมากรากไม้ชนิดต่างๆ ส่วนของอื่นท่านไปหาจากพ่อค้าคนอื่นดีกว่านะ โอเค เป็นแบบเอลสายปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ ชาวไร่ ว่าบัวทาราถูกจัง ขายไม่ได้สินะ ดอกพระพายมันทำอะไรได้ ลงไปตรงๆ ยังไม่มีของที่เราอยากได้ดิ แต่ quest มันบอกให้เราซื้อ ซื้อบัวทาราแล้วกัน ว้าว ต่อราคาให้ด้วย ซื้อ2อย่างนี้แล้วกัน ต่อราคา ไป ลดอีก ลดอีก พ่อค้าลดอีกนิดนึงนะ ลดอีกนิดนึงนะครับ พ่อค้า เยี่ยม จ่าย แค่นี้แหละ พอแล้วล่ะ เราควรจะเก็บอันนี้ก่อนปะ เก็บก่อนแล้วกัน อะไรก็ไม่รู้เก็บให้หมด หมดละ ว้า ดอกพะพายเยอะจัง ดู quest ซิ เก็บหนังสือ เดี๋ยวค่อยไปค้น เรียนรู้พรสวรรค์ ไปที่ห้องด้านล่าง ไปที่ห้องด้านบน ไปที่ห้องด้านล่าง ไปที่ห้องด้านบน เรียบร้อย แล้วมีอะไรอีก เริ่มต้นวันใหม่ก็คือเดี๋ยวค่อยกด สร้างน้ำยาพิษ สร้างน้ำยาไฟ สร้างน้ำยาเยือกแข็ง ข้าต้องการน้ำยาสำหรับดับไฟในบ้านหรือไร่ของข้า ดับไฟเหรอ น้ำยาสำหรับดับไฟสินะ น้ำยาสำหรับดับไฟ ก็จะลองไปทางซ้ายดูแล้วกัน กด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 เฮ้ย จะได้อ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้มันมีอันเดียวเองอ่ะ เห็ดกำมะถัน เก็บไว้แล้วกัน มีอันเดียวเอง ใช้กระดึงไฟด้วย มีกระดึงไฟตั้งเยอะ โยน ไปเยอะๆเลย เฮ้ย อันนั้นมันกระดูกปะ มันกระดูกเลย คนก่อนได้ปะ ไม่รู้อะลองไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยหนังสือนี่ เฮ้ยมีน้ำยาอะไรอยู่นั้น ใช้ได้แต่กระดึงไฟ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เห็ดบ้า ดอกพระพายขึ้นข้างบน มีอันเดียวที่ไปได้คือกระดึงไฟอ่ะ ขึ้นไปอีกนิดนึงได้ปะ ชิต ขึ้นไปหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้อ่ะมีอะไรขึ้นปะ มีอะไรขึ้น ไม่ดอกพระพายไม่ได้ ดอกพระพายไม่ได้จริงๆดอกพระพายไม่ได้อ่ะ งั้นสองก็ได้ไม่เป็นไร เป่า โอเคน้ำยาไฟ เรา <laughs> อย่าขายน้ำยาไฟเขาเลย เปลี่ยนแถบเป็น อย่างนี้ขวด ที่ดูอันตรายอันตรายหน่อย ขวดหน้าตาอย่างนี้ทำไปทำไมวะพกลำบาก ขวดที่แบบดูเป็นยาอันตราย ขวดที่มันไม่แตกง่ายอ่ะแบบวางแล้วมันสมมาตร มันจะเป็นขวดเหลี่ยมๆปะ ตรงนี้แล้วกัน บันทึกสูตรเสร็จสิ้นการปรุง โอเคเดี๋ยวเราปรุงยานี้ก่อนแล้วกัน ปรุงยาพิษ ทำตาม quest ก่อน quest มันบอกให้ปรุงยาพิษ คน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  ยาพิษอะไรลงไว้ข้างล่าง เทอราเรีย บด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  แล้วก็ต้องไปซ้ายนิดนึง โยน ไปซ้าย ไม่ได้อะ ชีด โหร อิทคานอ่ะนอกจากจะใช้เข็ดกรรมฐานอ่ะ อาจจะต้องเปลือง เทอราเรียอีกอันหนึ่ง โอเคแล้วก็ ตอนนี้บดใส่ แล้วก็โยน ว่าจะยังไม่คนเราจะเทน้ำก่อน ให้มันเห็นแล้วว่ามันเป๊ะพอดี อึ๊บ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  ได้ไหมไอ้ยอย่าเลย คนแรงไม่ได้ เฮ้ยได้ปะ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 นิดเดียวเอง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  ไม่ได้ ไว้ลองใหม่ เราไม่อยากจะเปลืองของ เอ้ยบันทึกสูตรทำไมมันต้องเป่าก่อน โอเคบันทึกสูตร อะไรขั้นหนึ่งเราจะลบทิ้งให้หมด โอเค เราเปลี่ยนได้ปะ อันนี้แล้วกัน ลุงเขาต้องการอะไรนะ น้ำยาที่ทำให้ดับไฟใช่ปะลองไปข้างบนดีกว่า เกี่ยวกับลมอะไรอย่างงี้ มันดูตามชื่อก็ได้นี่ บัวทาดา ดอกพระพายพระพายก็คือลมก็น่าจะช่วยดับไฟ หนังสือใหญ่อยู่ไหน ขึ้นไปอีก จริงๆมันมีเส้นอยู่นะเราไปทำเส้นก็ได้โอ๊ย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 หกหกหก ไปตามเส้นก็ได้ เฮ้ยยังไม่เจอเลยไปอีกไปอีก บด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  ไม่เจอเอ้ยเจอ เรียบร้อยว่ะ เราไม่ควรจะไปเยอะ นี่แค่สองเหรอ ลองเป่าดูดิ ว่องไว ทำไมต้องการว่องไว ว่องไวควรจะเป็นขวดที่ดื่มง่ายเช่นขวดนี้ขึ้นการปรุง งั้นไปฝั่งนี้แล้วกันเฉียงเฉียงไปนี่ เราต้องใช้อะไรมันเฉียงไม่มีเฉียงเลย อะไรไปขวา ไปขวา ไม่มีอะไรไปขวาเลยอ๋อบัวทาราโอเค ไปขวาก่อนดีกว่าปะ ไปขวาก่อนดีกว่ายังไม่ได้ไปขวา อุ้ยอุ้ยทิ้งไปไหน เราต้องหายาที่ดับไฟให้เราได้ เฮ้ยมาแล้วอะไรก็ไม่รู้ ไปเลยหน่อยเดี๋ยวว่าไปแวะสำรวจ อ๋อ อ๋อ อ๋อเจอแล้ว เป่า เยี่ยยาเยือกแข็ง น่าจะช่วยดับไฟได้ ยาเยือกแข็งควรจะเป็น กระปุกแล้วกัน <laughs> ขวดเหมือนแป้งเย็นเลย อันนี้แล้วกันแป้งเย็น เอ๊ะมันพิมพ์ได้นี่ แป้ง เย็นตรางู <laughs> บันทึก เรียบร้อยว่าไหนบันทึกอย่างอื่นดิ ไปเปลี่ยนชื่อหน่อยอะไรที่มัน3แล้ว นี้3แล้วเปลี่ยนชื่อไปเลยเดี๋ยว ยาที่ช่วยฮีลเหรอ ยาชูกำลัง ไปขายของ เอาแป้งเย็นไปนะ อุ้ย55เลยเอามา เฮ้ยถ้าเราได้12นี่ดีมากเลยนะ ค่าทำหลังคาใหม่เมื่อวานน่ะ และบังเอิญไปกระทบโดนรังต่อเข้าท่านมีอะไรช่วยรักษาการต่อยตอนนี้ได้บ้างอะ รักษาอาการต่อยก็ต้อง ตายาพญานาค มันเป็นยาชูกำลังอะมันไม่ใช่แบบยารักษา ยารักษาควรจะเป็นยาอะไรกินแล้วช่วยหายได้ ยาอะไรที่กินแล้วช่วยหาย <laughs> อันนี้แหละไป ขอต่อราคาซะหน่อยได้ปะยาถูกๆจะต่อทำไมวะ มันจะต่อยาแพงๆข้าออกไปเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ในไร่น่ะตั้งหน้าตั้งตาทำงานของข้าแล้วจู่ๆข้าก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเกาะที่ข้อเท้าปรากฏว่ามันคือแมลงตัวเขือง มันกัดเจ็บมากเลยท่านช่วยรักษาข้าได้ไหม อีกแล้วเป็นคนชอบยา ฮิล มันชอบยาฮิลเลยกันหมด ยังไม่รู้ ไป หมดแล้วปะลูกค้า อ่ะนอนก่อนแล้วกัน จบวันที่2วันที่3โอเค เกม save แล้ว ตกลงพรสวรรค์ใหม่คืออะไรวะ อ๋อ ผมรู้แล้ว โอเค ผมไป search มาละ มันคืออันนี้นี่พรสวรรค์อยู่นี่ มุมบนเนี่ย โอ้ ใครจะไปรู้ ก็ไม่ได้สังเกตก็ อ๋อ มันกดทุกอย่างเลยนี้ โอเค ตังค์ผมมีอยู่303น้ำยาที่ปรุงไปแล้ว12สร้างสารไปแล้ว ยังไม่ได้สร้างทองได้รับเยอะมาก กำไรจากการต่อรอง20บริการลูกค้าไปแล้ว9คน โอเค แต้มพรสวรรค์มี6ดังนั้นเราต้องอัปเกรดใช่ไหมรัศมีการมองเห็น เยี่ยม เรียบร้อย ได้หนังสือ สร้างน้ำยาที่มีสรรพคุณต่างกัน2อย่าง ก็คือผสมกัน2อย่างอะนะ อัปเกรดนี้ก่อน โอเค ผมจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าคลิปหนึ่งเนี่ยมันควรจะนานแค่ไหน ไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อกันหรือเปล่า แต่ว่า นี่ขนาดแค่วันเดียวมันยังแบบนานขนาดนี้เลย มันเสียเวลาไปกับการแบบคนคนคนอ่ะ คิดว่าถ้าตัดออกมามันน่าจะ เวลามันน่าจะน้อยลงนะ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงแล้วกัน เอาเป็นว่าคลิปแรก จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ รับชมนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย